ดูดวง 12 ราศีประจำเดือนสิงหาคม 2565 การดูดวงเดือนสิงหาคม 2565 จะมีดาวสำคัญสำคัญย้ายเข้าสู่แต่ละลัคนาราศีไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ 8 สิงหาคมนอกจากนี้ยังมีดาวอังคารและดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 9 สิงหาคม ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ 17 สิงหาคมและดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 20 สิงหาคมฉะนั้นเมื่อดาวย้ายก็จะส่งผลต่อแต่ละราศีมาดูกันว่าลัคนาราศีไหนได้รับความเปลี่ยนแปลงในทางใดบ้าง เริ่มต้นจากราศีมังกร 1ราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ การเงินชาวราศีมังกรจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายกับเรื่องบ้าน รถที่ดินเรื่องหลักทรัพย์มีปัญหาจุกจิกเกิดขึ้นระหว่างเครือญาติ พยายามเก็บเงินสด ช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนจะมีรายจ่ายแบบกระทันหันพนักงานประจำจะถูกจับผิดจากเจ้านาย การงานด้านการงานจะมีปัญหาอุปสรรคมีความขัดแย้งเกิดขึ้นอะไรติดขัดควรปรึกษาผู้ใหญ่หรือหาคนมาช่วย ใครที่อยากเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายงานทำได้ในเดือนนี้ หากเปลี่ยนสายงานเปลี่ยนสายอาชีพจะมีโอกาสได้รับการสนับสนุน จะเจอกับเพื่อนและกัลยาณมิตรที่ดี มีเกณฑ์ที่จะได้หยิบจับโปรเจกต์ใหม่ๆมีปัญหาขัดแย้งในที่ทำงานความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วจะเกิดอารมณ์อ่อนไหวง่ายความรักที่เปิดเผยไม่ได้คนโสดจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาชอบหรืออาจจะไปชอบคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว ความรักที่กำลังเริ่มต้นคนรอบข้างจะไม่เห็นด้วย2ราศีกุมผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคม การเงินราศีกุมสิงหาคม 2565 นี้การเงินมีโอกาสจะหยิบจับเงินก้อน จะได้เงินปากพารวยการติดต่อการประสานงานราบรื่นนำมาซึ่งผลประโยชน์ การค้าที่อาศัยการพรีเซนต์การออกหน้าออกตาการพูดการเจรจาการนำเสนอจะดีมากต้องเคลียร์ปัญหาระหว่างญาติพี่น้องต้องใช้เงินในการแก้ปัญหาการงานด้านการงานของชาวราศีกุมมีความก้าวหน้า นักเรียนนักศึกษาจะมีครูบาอาจารย์แนะแนวสนับสนุนผลักดันสมหวังในทุกสิ่งที่คาดหวัง ส่วนพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจมีเกณฑ์ดีในงานที่รับผิดชอบอยู่โปรเจกต์ที่ทำอยู่จะมีโอกาสสำเร็จตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคมเป็นต้นไปประมาณสัก 45 วันจะส่งผลให้การงานราบรื่นช่วงนี้ต้องลุยอย่างเต็มที่ทุกอย่าง จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จดีมาก หยิบจับอะไรก็ราบรื่นคนที่ทำธุรกิจของตัวเองจะคล่องตัว ให้ระมัดระวังจะมีศัตรูในที่ทำงาน จะมีคนคอยเล่นงานต้องระมัดระวัง สุขภาพจะปวดตามเนื้อตามตัวปวดหลังปวดเอวคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมความรักคนโสดมีเกณฑ์ที่ได้เจอกับคนใกล้ตัวที่ถูกใจ คนที่มีคู่อยู่แล้วจะเกื้อกูลกันดี ถ้ามีปัญหาจะเป็นที่ปรึกษาให้กำลังใจ คอยช่วยประคับประคองกันถือว่าดี มีการวางแผนอนาคตร่วมกันคนที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือจะมีโอกาสชัดเจนขึ้นในเดือนนี้ บทความที่เกี่ยวข้อง 3 ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายน การเงินราศีมีนสิงหาคม 2565 นี้มีโอกาสได้โชคได้ลาภมีคนนำโอกาสมาให้ระยะนี้ช้อปปิ้งเก่งมีเกณฑ์สังสรรค์ชอบปาร์ตี้บ่อยวางแผนการเงินของตัวเองให้ดี จะมีเหตุฉุกเฉินให้จ่ายจุกจิกการเงินคล่องตัวไม่ติดไม่ขัดการงานพนักงานประจำมีเกณฑ์จะได้ทำงานที่ถนัดหรือหยิบจับทำสิ่งใหม่ได้อย่างถนัดมือนักเรียนนักศึกษาจะมีครูอาจารย์คอยแนะนำแนะแนว เจอกัลยาณมิตรที่ดีเจ้าของธุรกิจงานจะเยอะมากขึ้นสุขภาพใครที่มีโรคประจำตัวจะได้เจอกับหมอดีจะมีความคิดวิตกกังวลมากระวังเครียดมีเกณฑ์ปวดแขนปวดขาปวดหลังปวดเอวความรัก ภาพรวมแล้วชาวราศีมีนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีตลอดทั้งปี มีโอกาสได้เจอกับคนถูกใจสำหรับใครที่ยังโสดอาจจะถูกใจเขาฝ่ายเดียว ต้องเผื่อใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไว้ด้วย จะมีความรักแบบลับๆที่เปิดเผยไม่ได้ ส่วนคนมีคู่มีคนรักอยู่แล้วจะมีความเกื้อกูลซึ่งกันและกัน อาจมีทะเลาะกันบ้างแต่ยังคอยประคับประคองกันดี 4 ราศีเมษผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม การเงินตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่ 8 สิงหาคมการติดต่อการเจรจาการประสานงานการเดินทางการพูดการจาการออกสื่อ การร่วมงานกับคนหมู่มากจะส่งผลดีให้เกิดลาภผล อาจจะได้งานใหม่ๆเข้ามาและตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคมจะได้โชคได้ลาภเงินทองไหลเข้ามือเยอะ ใครที่ขาดเงินจะมีเกณฑ์ได้เงินมาแบบไม่คาดฝัน มีเกณฑ์ได้เงินจากช่องทางแปลกๆส่วนผู้ที่ต้องการกู้ธนาคารมีเกณฑ์กู้ผ่านการงานชาวราศีเมษสามารถจัดการสิ่งต่างๆได้อย่างลงตัวจะเจอกับงานที่ถนัดและมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้น ใครที่ว่างงานมีโอกาสได้รับข่าวดีความรักช่วงเดือนนี้ให้ระมัดระวังจิตใจของตัวเองให้ดีอาจจะทะเลาะกันบ้าง5ราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 15 พฤษภาคม 14 มิถุนายน การเงินตั้งแต่ 1 ถึงวันที่ 8 สิงหาคม 2565 จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่ดีขึ้น มีเกณฑ์ได้ข้องเกี่ยวกับทางไกล ต่างประเทศออนไลน์ หลังจากนั้นจะมีปัญหารายจ่ายที่ต้องจ่าย มีโอกาสเจอช่องทางทำเงินได้เงินแบบแปลกๆจากช่องทางที่ไม่คุ้นเคยและจะได้เงินจากของเก่าวัตถุมงคลคนที่อายุมากกว่าเป็นเงินขวัญถุง การงานต้องรับผิดชอบมากขึ้นมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตใครที่เคยอยู่นิ่งจะมีโอกาสเดินทางมากขึ้น หลังวันที่ 9 สิงหาคมจะได้จัดที่อยู่ใหม่รีโนเวทบ้าน บางคนเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยที่ทำงาน เดินทางไกลไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัด สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บที่เคยป่วยจะดีขึ้น ความรักค่อนข้างชื่นมื่น อาจจะได้รับข่าวดีเรื่องลูกเรื่องบุตร หรือแฟนพาคุณไปคุยวางแผนการแต่งงาน เป็นเกณฑ์ที่ดี 6ราศีมิถุน ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม การเงินของชาวราศีมิถุนได้เงินจากการพูดการเจรจาการติดต่อประสานงานการสื่อสารทุกรูปแบบจะนำโชคลาภและโอกาสที่ดีมาให้ มีเกณฑ์ได้โชคจากการเสี่ยงดวง มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินตามอารมณ์เป็นรายจ่ายที่สนองความต้องการของตัวเอง การงานช่วงนี้ไม่เหมาะย้ายงานจะถูกเพ่งเล็งจากคนรอบข้างมีกระแนะกระแหนภายในที่ทำงานจนไม่สบายใจ แต่ที่ใหม่ก็ไม่ได้แตกต่างจากที่เดิม ฉะนั้นควรชะลอไว้ก่อนจะดีพยายามทำอะไรให้อยู่ในกฎในกรอบศีลธรรม ความถูกต้องตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคมจะถูกเอารัดเอาเปรียบถูกกินแรงเวลาทำงานสุขภาพ จิตใจผันผวนอารมณ์แปรปรวนสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแต่ให้ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆความรักความสัมพันธ์ไปได้ดีถือว่าค่อนข้างราบเรียบไม่หวือหวาเป็นไปในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไปมีความสุข คนมีคู่มีปัญหาให้ช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันคนโสดมีความสุขดีกับความโสด7ราศีกรกฎผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคม 15 สิงหาคม การเงินด้านการเงินมีเกณฑ์สำเร็จยิ่งขยันยิ่งรวยยิ่งลงมือทำมากยิ่งได้มากยิ่งสู้ยิ่งสำเร็จตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม จะมีเงินสะพัดมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อน มีโชคมีลาภเข้ามาอย่างเช่นบางคนรอคอยเงินเก่าจะได้รับในช่วงนี้ บางคนมีลูกหนี้เอาเงินมาจ่ายเป็นต้นเมื่อการเงินดีก็จะได้ใช้เงินในสิ่งที่ต้องการ มีช่องทางทำมาหากินเพิ่มมากขึ้น มีแหล่งรายได้มากกว่าหนึ่งแหล่งการงานคนที่ยังหางานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนให้คำปรึกษา แต่ต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเองด้วย งานจะเข้ามาเยอะ โดยเฉพาะงานที่ออกสื่อออกกล้องมีความสำเร็จ ใครว่างงานมีเกณฑ์มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น ได้หยิบจับงานใหญ่เจ้าของธุรกิจต้องออกมาพบเจอลูกค้าเสนอผลงานจะมีมุมที่ดี การเรียนติดขัดมีปัญหากับครูอาจารย์ แต่สุดท้ายจะลุล่วงไปได้ด้วยดีความรักความทุกข์ร้อนความอึดอัดใจเกิดขึ้นทำให้ความหนักความหน่วงที่เจอทุเลาลง คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอกับคนที่แน่นอน คนที่มีคู่อยู่แล้วจะชื่นมื่นเข้าอกเข้าใจกันดี8ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดวันที่ 16 สิงหาคม 16 กันยายน การเงินของชาวราศีสิงห์มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อน แต่จะอยู่ไม่นานมีแพลนที่ต้องใช้เงินต่อเติมบ้าน ตกแต่งบ้าน มีเกณฑ์ใช้เงินตามแผนที่กำหนดไว้ การงานคนที่ว่างงานตกงานให้รีบหางานการเรียนจะติดขัดบ้างอย่าคาดหวังมากเกินไปสุขภาพอารมณ์แปรปรวนมีความอึดอัดใจมีความเครียดกังวลรู้สึกลังเลใจตัดสินใจไม่ได้ ปวดเดี่ยวเครียดท้อแท้ความรักคู่รักจะเป็นลักษณะเป็นผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษาคอยให้กำลังใจ คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคู่ต่างแดนต่างชาติต่างภาษา อยู่ในขั้นที่ดีจะได้เจอคนถูกใจ9 ราศีกันย์ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม การเงินราศีกันตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคม 2565 มีเกณฑ์ได้โชคลาภอย่างรวดเร็วจะได้มาด้วยความบังเอิญบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ของกินอร่อยถูกปากได้เงินจากเพศตรงข้ามด้วยความเสน่หา คนใกล้ตัวสนับสนุนจะเจอช่องทางทำเงินที่ถูกใจการงานด้านการงานค่อนข้างเครียดฟุ้งซ่านคิดลบทำให้อึดอัดใจต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีเรื่องราวลบๆอย่านำกลับมาคิดตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมจนถึงวันที่ 20 สิงหาคมงานที่ได้รับผิดชอบมีเกณฑ์ผิดพลาดคลาดเคลื่อน ต้องระมัดระวังและรอบคอบมีสติพนักงานประจำมีเกณฑ์ถูกเพ่งเล็งถูกจับผิดในช่วงนี้ ระมัดระวังเรื่องของเอกสารให้ดีดูแลให้รอบคอบ เจ้าของธุรกิจอาจจะมีปัญหาเรื่องความคล่องตัวเกี่ยวกับเรื่องของเงินหมุนในกิจการ หลังวันที่ 20 สิงหาคมจะดีขึ้นอย่างมากอะไรที่รอคอยติดขัดจะสำเร็จมาก สุขภาพจะมีความกระปรี้กระเปร่าอยู่ตลอดเวลา จะได้สมาชิกใหม่เข้าบ้านความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วราบรื่นมีความสุขชื่นมื่น เรื่องที่เคยทะเลาะจะดีขึ้นส่วนคนโสดจะมีความสุขในความโสด ยังไม่ได้ต้องการใครเข้ามาทั้งที่ช่วงนี้มีเสน่ห์มาก10ราศีตุล ผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคม 15 พฤศจิกายน การเงินรายจ่ายค่อนข้างมากอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย มีเกณฑ์จะเจอกับของเสียค่อนข้างเยอะ บางคนมี plan renovate บ้านเกินงบเกินคาดไม่เป็นไปตามที่กำหนด เจ้าของธุรกิจอาจมีการจัดร้านใหม่ จัดออฟฟิศใหม่ตกแต่งสถานที่จัดสวนแต่มีเกณฑ์ได้เงินจากมรดกหลักทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเช่าจะทำเงิน มีเกณฑ์ขยับดีมากการงาน จะมีความก้าวหน้ามากยิ่งขยันยิ่งรวยยิ่งลุยหนักยิ่งสำเร็จงานที่เกี่ยวกับสื่อความบันเทิง เพลงการแสดงจะโดดเด่นรุ่งเรืองมากมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่เริ่มโปรเจกต์ใหม่ จะได้ออกสื่อมากขึ้น เจอช่องทางทำงานใหม่ๆเจอช่องทางสร้างรายได้เป็นจังหวะที่โดดเด่นทีเดียวมีโอกาสสำเร็จนักเรียนนักศึกษาอาจจะเจอกับวิชาที่ไม่ชอบหรือมีปัญหากับอาจารย์ จะมีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลมาก่อน สุขภาพระวังอุบัติเหตุ มีเกณฑ์ปวดเมื่อยตามข้อตามแขนปวดหลังปวดบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือจะเจ็บไข้ไม่สบาย พยายามดูแลสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านให้ดี ความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน 11 ราศีพิจิกผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคม การเงินราศีพิจิกมีความมั่นคงเข้มแข็งอาจจะมีการสะดุดบ้างหมุนเงินได้บริหารจัดการได้ช่องทางทำเงินเป็นช่องทางแปลกใหม่มีคนแนะนำให้ การงานทำงานเป็นทีมจะส่งผลดีสร้างความสำเร็จสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองนักเรียนนักศึกษาต้องขยันให้มากอาจจะสะดุดอยู่บ้างแต่จะผ่านไปได้ด้วยดีคนตกงานจะได้รับข่าวดีเจอช่องทางทำเงินใหม่ๆได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เปลี่ยนสายงานมีงานเข้ามามากความรักคนที่มีคู่มีครอบครัวจะเจริญก้าวหน้ามากค่อนข้างชัดเจนคนที่ยังโสดจะมีคนมาชอบแต่ต้องใจเย็นใจเย็นระมัดระวังเขาจะหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่าง อย่าพลั้งเผลอใจจนเกินไป12 ราศีธนูผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคมถึงวันที่ 14 มกราคมการเงินมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคได้เงินจากความสวยความงามได้โชคจากผู้หญิงแต่รายจ่ายเยอะจ่ายจุกจิกได้เงินจากของเก่าได้ของมงคลเข้าบ้านการงาน ด้านการงานของชาวราศีธนูมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงแล้วรุ่งเปลี่ยนแปลงแล้วรวยเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนบทบาทจะส่งผลดีได้ดูแลลูกค้าต่างประเทศหรือต้องย้ายสายงานพวกงานออนไลน์ดีบางคนเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย รถคันใหม่ต้องระมัดระวังคำพูดคำจาและอารมณ์ให้ดีเพราะมีเกณฑ์ทำให้คนอื่นมองไม่ดีช่วงนี้อย่าไปต่อรองเจรจาอะไรคนเดียวสุขภาพมีเกณฑ์ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อปวดหัวปวดไมเกรนมีเรื่องเครียดนอนไม่หลับ เครียดลงกระเพาะอึดอัดใจจากปัญหาเก่าๆความรักคนโสดมีความสุขกับความโสดคนมีคู่ก็เข้าอกเข้าใจกันช่วงปลายเดือนสิงหาคม 2565 มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวมีกิจกรรมทางไกลร่วมกันกับคนรักครอบครัว